สวัสดีครับทุกคนคอนเทนต์ล่าสุดที่ผมลงไปที่เกี่ยวกับเชียงคานแล้วผมพูดถึงรถทัวร์ที่ผมไปอ่ะแล้วผมบอกว่า ผมถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่นั่งอีกเลยนะแล้วเนี่ยมันผ่านมา2วันแล้วผมไม่ได้ตามข่าวแล้วผมมาดูข่าวล่าสุดแล้วผมก็ตกใจผมก็รีบอัดคลิปเลยคือ สลดรับปีใหม่รถทัวร์กรุงเทพเลยเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางดับแล้ว1กลับไม่ถึงบ้าน คือแบบน่าสงสารมากๆเลยคือผมขอเล่าประสบการณ์ของผมเองนะไม่ได้เกี่ยวกับรถคันนี้ประสบการณ์ของผมคือ ล่าสุดคือผมไปเที่ยวเชียงคานใช่ไหมแล้วตอนกลับอ่ะมันไม่มีรถกลับผมก็ได้รถคันนี้ซึ่ง ผมจองเป็น VIP 24 ที่นั่งรถชั้นเดียวส่วนตัวผมชอบนั่งรถชั้นเดียวผมคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับผมนะ แล้วผมก็จองไปเลย800กว่าบาทประมาณนี้ผมจำราคาไม่ค่อยได้ เสร็จแล้ว พอขึ้นรถ ได้รถเก่าแบบเก่ามากๆแล้วก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนรถผมก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนรถก็โอเคอยู่นะพอไปถึงเปลี่ยนรถสรุปคันที่2ไม่ได้ต่างจากคันแรกเลยนะ แล้วพอไปถึงสรุป ผมจองไปรถ VIP 24 ที่นั่งชั้นเดียวได้รถ2ชั้นครับ รถ2ชั้นแล้วนับที่นั่งเนี่ยมันเบลอๆด้วยแหละมันไม่ค่อยชัดผมก็นับไป30แล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะ VIP มันได้แค่น้ำกับแครกเกอร์2อย่างเหรอแต่โอเคไม่เป็นไรต่อกันที่ตัวที่เบาะที่นั่งรถอะเบาะใหญ่นะ มีจอให้ด้วยแต่จอใช้ไม่ได้หูฟังใช้ไม่ได้อะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วสภาพรถก็คือรถเก่ามาก รถเก่าแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะแล้วมีฝุ่นมีอะไรแบบเยอะมากและที่สำคัญนะเสียงดังตลอดทางเลยแบบดังแล้วน่ากลัวแล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะแล้วกูคิดตอนกลับอ่ะแล้วกูคิดแบบบ่นกับคนข้างๆบ่นว่าแบบจะพากูไปตายหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วพอมาถึงวันนี้แล้วมีข่าวนี้ออกมาผมช็อกเลยนะ ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนนะถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่นั่งของบริษัทนี้ผมเคยพูดไปแล้วในคอนเทนต์ย้อนกลับไปดูได้เนี่ยแล้วมาเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่จอดให้เยี่ยวอีกสำคัญหนึ่งคือวิ่งจากเชียงคานวิ่งยาวลงมากรุงเทพเลยไม่แวะเข้าห้องน้ำให้ด้วยเป็น VIP ไม่เลี้ยงข้าวไม่เป็นไรนะให้ขนมแค่แครกเกอร์กับน้ำไม่เป็นไรแต่ไม่แวะที่ไหนจะแบบคนแก่คนสูงอายุเขาจะเข้าห้องน้ำตอนดึกๆอะไรแบบเนี้ย นึกออกปะถ้าถ่ายหนักไปถ่ายบนรถอ่ะมันก็ไม่สะดวกนึกออกปะคือหลาบจำอ่ะ หลาบจำจริงๆกับบริษัทนี้แล้วตอนแรกอ่ะเราดูรีวิวแล้วแหละว่ารีวิวมันแย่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 มากตั้งใจจะไม่เลือกบริษัทนี้แล้วแหละ ขาไปคือไปแอร์เมืองเลยสุดท้ายตอนกลับไม่มีรถก็จำใจต้องนั่ง พอนั่งแล้วก็รู้สึกว่าที่เขารีวิวอ่ะมันจริงทุกอย่างเลยแล้วมาถึงกรุงเทพไม่อยู่เฉยโทรร้องเรียนเลยคือไม่ได้คิดว่าจะกลับไปนั่งเราก็ต้องช่วยคนอื่นได้อะนึกออกปะเราก็โทรไปร้องเรียน วันที่12แล้วเขาก็ส่งข้อความมานะครับได้รับข้อมูลและส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วจะแจ้งความคืบหน้าวันที่12ผ่านไปจนถึงวันที่21ไม่มีอะไรคืบหน้าเราก็รู้สึกสงสัยเราก็แบบอยากตามอะนะเราก็ส่งไปข้อความตอบกลับไปว่ามีผลสรุปไหมครับหรือปล่อยให้ละเลยเหมือนที่เช่นเคยนึกออกปะ ก็เคยมีคนบอกว่าเขาร้องเรียนแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ววันที่16ธันวา 16 ธันวานะ นับดูข้ามมาตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 6 ธันวามันกี่วันแล้ว ส่งข้อความมาว่าได้ระงับการดำเนินการด้านทะเบียนของรถคันที่ท่านร้องเรียนไว้แล้ว และอยู่ระหว่างติดตามผู้ขับรถมาสอบสวน มันจะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ ตามไม่ได้ ตามคนขับไม่ได้ แล้วกระเป๋ารถเมล์ล่ะ แล้วบริษัทล่ะ นึกออกปะ จะรออะไรอ่ะ มันตามยากขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ายังไง เนี่ย แล้วข้ามมาจนถึงวันเนี้ย แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ย สรุปเป็นยังไง แล้วคนที่ตายอ่ะได้ข่าวว่าเป็นคนขับรถด้วยนะ เป็นคุณลุงคนขับรถด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่แบบขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือทุกคนอยากกลับบ้านไปหาครอบครัวนึกออกปะ แล้วมาเจออุบัติเหตุแบบเนี้ย ทั้งที่มันไม่ควรจะเกิด ทั้งที่ไม่ควรจะมีเลยอุบัติเหตุแบบเนี้ย แล้วเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะเป็นเราหรือเปล่า เพราะเราเป็นคนเดินทางนึกออกปะ รถทัวร์เราก็นั่งมาไม่ได้น้อยเลยนะ แต่กับประสบการณ์ที่แบบมันแบบไม่ตรงปก มันแย่ มันน่ากลัวขนาดเนี้ย ที่นี่เป็นที่แรกที่แบบรู้สึกว่ามันพีคแล้วผมต้องร้องเรียนอะ แค่มาแบบว่า มาบอกว่า เออ ประสบการณ์ที่ผมเจอมามันเป็นแบบนี้ ถ้าคุณจะเลือกนั่ง มันก็สิทธิ์ของคุณ สิทธิ์ของทุกคนนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนนะ โอเค นานแล้ว แค่นี้แหละ สวัสดีครับ